ตอนนี้ผมจะกินซาฟารีเวิลด์
โอ้โหคำเบลเลอร์เลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
One, two, three, it's SkylerTV.
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่อง Sky ที วี ครับ อย่าลืมกดตรงนี้ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราก็อยู่กับช่อง
Sky ที วี
SkylerTV นะคะ วันนี้เรามาเที่ยวกันที่ Safari World นะคะ และวันนี้นะเราจะมาทานอาหารกันที่ Animal Cafe แล้ววันนี้แม่พึ่งใจดีนะคะ จะให้ Daddy Skyler iPhone สั่งอะไรก็ได้ในร้านนี้
ไปเดี๋ยวนี้
อยาก ไปเดี๋ยวนี้เลยใช่ไหมอดใจไม่ไหวแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วครับอยากกินแล้ว
ได้เลยได้เลย
งง
โหวิ่งวิ่งเลยนะคะ
ร้านนี้มีอาหารอร่อย
อาหารอร่อยใช่ไหม
อืมดีมาก
อืมโอเค
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น <laughs> นี่นะคะ เราเข้ามาแล้วนะคะ โอ้โห บรรยากาศร้านนะคะ สวยงามมาก โอเคนะคะ เราก็มาถึงข้างในร้านกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็ได้เมนูมาแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีเมนูอะไรบ้าง แล้วก็สกายเลอร์ Daddy iPhone สั่งได้เลยนะ จะเอาอะไรได้หมดเลย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นข้าวผัดปลาแซลมอน แล้วก็มีข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่น ส่วนอันนี้จะเป็นเมนูอาหารหวานสกายเลอร์น่าทานทั้งนั้นเลยอะสกายเลอร์เลือกดูนะว่าอยากทานอะไร iPhone ด้วยนะครับ อ่า คิดกันได้หรือยังว่าอยากจะสั่งอะไร
เนี่ย
ผมอยากกันนี่
โอ้ Daddy บอกอยากกินข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่น
เคอรี่ชอบชอบมากเลยใช่
หน้าตาสวยเลยนะเนี่ย
สวย
แล้วสกายเลอร์ล่ะครับ
อยากได้อันนี้
อันนี้เป็นข้าวผัดปลาแซลมอน
แล้วก็อันนี้
หน้าสิงโตเลยนะ แล้วก็อะไรครับ
อันนี้ครับ
โอ้เป็นขนมหวาน เป็นแบบ giraffe เลยนะ Giraffe Terrace สวยมากเลย แล้ว iPhone ล่ะครับ
นี่ครับ
อันนี้ครับเป็น Elephant Split นะโอ้โอเค งั้นเดี๋ยวเราสั่งกันเลย ตอนนี้นะคะ อาหารของเรามาแล้วค่ะ หน้าตาสวยงามมากเลย โอ้โห วันนี้แม่พึ่งใจดีนะ เปย์เลยนะคะ สั่งอะไรก็ได้ ทานกันเลยค่ะ นี
อันนี้คือช็อกโกแล่ต
จริงเปล่า
ช็อกโกแลตสีเขียว
อ่า ทานเลยค่ะ iPhone กินช้างเลยเหรอ ช้างทั้งตัวเลยนะ เออ ส่วนสกายเลอร์กินยีราฟนะ ยีราฟทั้งตัวเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเมนูข้าวผัดปลาแซลมอน ส่วนของ Daddy จะเป็นแกงกะหรี่ญี่ปุ่น นี่ อือหือ
ตอนนี้ผมจะกิน
อร่อยไหม
ตอนนี้
อร่อย
ตอนนี้ผมจะกินซาฟารีเวิลด์
<laughs> กินซาฟารีเวิลด์โอ้โห โอเค อร่อยไหม อร่อยไหมครับ อืม อันนี้คือท่าอะไร Delicious ใช่ไหม <laughs> อร่อยไหม โอ้โห กินกินกินยีราฟ
ไม่พูดมาจาก
กินยีราฟทั้งตัวเลยเหรอ
ไม่พูดมาจาก
ไม่พูดไม่จา อ๋อ กินไม่พูดไม่จา เพราะว่าอร่อย iPhone กินได้เลยครับ
ก็กินเค้กทีรามิสุ
อ๋อ อันนี้อันนี้เทรามิสุใช่ไหมคะ
เป็นเค้ก อือหือ
อุ้ยหน้าตาน่าทานมากเลย
ตอนนี้ผมจะกินหัว
อืม อ่ะ daddy อันนี้ล่ะ อันนี้เป็นไงบ้าง
อืมอืมอร่อย
อร่อย อืม ไอโฟนจะกินไอติมแล้วนะคะ โอ้โห อือหือท่าทางจะหิวนะเนี่ย อันนี้จะเป็นเค้กเทรามิสุนะคะ ที่เขาตกแต่งมาเป็นลายยีราฟนะ ว้าว โอ้โหคำเบ้อเร่อเลย โอ้ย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 อืมโอ้ยมีการปัดเหงื่อด้วย แม่ชิมหน่อย เดี๋ยวแม่จะกินบ้าง แม่เพิ่งจะทานบ้างนะคะ นี่ โอ้โห นุ่มอ่ะ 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 อืม
มันเหมือน
อืม daddy อร่อยมากเลยอ่ะ
อืม
อ๋อมันเหมือน coffee
อืม เป็นรส เป็นรส coffee นิดนึงใช่ไหม
ใช่ทีรามิสุ
อืม เมนู giraffe อะไรนะ daddy Giraffe Terrace
Giraffe Terrace tiramisu.
ใช่ Giraffe Terrace เทรามิสุนะคะ แล้วก็อันนี้ Elephant Spritz อ่า Elephant Spritz นะคะ เป็น signature ของที่ร้านนี้เลยนะคะ ที่ร้าน Animal Café ที่ซาฟารีนี้นะคะ
แม่ครับยีราฟ
ยีราฟขาหาย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ว้ายหัวหาย
นี่นี่สเกลลองลองกลับด้านนี้นะ แล้วกินวิปครีมอ่ารับรองอร่อย อืม โอ้โหสกายแล้วนะเป็นคนที่กินอะไรก็น่าทาน น่าอร่อยไปหมดนะอันนี้มีกล้วยด้วยนะคะ ของของ iPhone แล้ววันนี้นะพิเศษมากเลย iPhone ใส่หมวก ใส่หมวกของซาฟารีนะ เป็นหมวกช้างใช่ไหม iPhone แล้วเราก็ออเดอร์อะไรที่เป็นเกี่ยวกับช้างด้วยนะ เป็นของหวาน เป็น Elephant Spritz
อ๋อรู้แล้ว
<laughs>
ทำไมของสกายเลอร์
เออ
เป็นยีราฟแล้วทำไมของสกายเลอร์เป็นเป็นสิงโต
เออ หมวกสกายเลอร์หายไปไหนแล้วไม่รู้
แม่ครับนกฮอระฮูก
นกฮอนฮูกไหน
โอ้จริงด้วย
เฮ้ย เป็นนกฮูกจริงๆอ่ะ
นี่ค่ะ
สวยมากเลยอ่ะ นี่ค่ะ เขาเอานกฮูกจริงๆมาไว้ในคาเฟ่นี้ด้วยนะ ดูดิ เนี่ยค่ะ สวยนะคะนี่ ตอนนี้ iPhone นะคะ จะกินข้าวผัดปลาแซลมอนนะคะ
อืม
น่าทานมากเลย อร่อยไหมครับ อร่อยครับ
ผมคิดว่าช้างช้างชอบกินปลาแซลมอน
ช้างชอบกินปลาแซลมอน ช้างชอบกินปลาแซลมอน
ช้างชอบชิมช้างช้าง
โอ้โห เมื่อกี้ระหว่างที่คุยกับ iPhone นะ หันกลับมาอีกทีคือ Daddy กินหมดจานเลยค่ะ แกงกะหรี่เมื่อกี้ แกงกะหรี่ญี่ปุ่น คือ Daddy ชอบชอบมากเลยนะคะ อร่อยใช่ไหมอืมตอนนี้คนเริ่มเข้ามาเยอะแล้วเนาะ นี่ค่ะ คนเต็มร้านเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่ร้านอาหารเขาคือแบบทั้งหน้าตาสวยนะ แล้วก็รสชาติอร่อยด้วยนะ หลังจากทานอาหารคาวแล้วนะคะ Daddy ก็จะมาทานอาหารหวานช่วยสกายเลอร์ทานนี่เลยนะคะ Giraffe Terrace อร่อยไหม อร่อยนะคะ ใกล้หมดแล้วอ่ะ Daddy อุ้ยดูไอโฟนก็แบบหืมกินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะ นี่ค่ะ อืม โอ้ ตอนนี้นะคะเราก็จะให้ Daddy นะคะกับเด็กๆเขาไปทานอาหารกันต่อนะคะ อร่อยอร่อยเลยนะ อ่า แล้วก็ถ้าใครนะคะอยากจะมาชิมนะคะ อาหารที่ทั้งหน้าตาดีแล้วก็อร่อยนะคะ ก็ลองมาได้ที่นี่เลยค่ะ ที่ Animal Café ที่ Safari World นะคะ ตอนนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามช่อง
ไกทีวี
SkylerTV ค่ะ บ๊ายบาย
ที่มาพูดมาจาก
ไม่พูดไม่จากินไม่พูดไม่จา